สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ในวันนี้วันหยุดอย่างนี้เหมาะมากๆเลยครับ ตอนเช้ามือเย็นได้มีโอกาสรดน้ำต้นไม้ แล้วก็ไปเจอเจ้าต้นไม้หลายต้นที่พร้อมกับการขยายพันธุ์แล้ว วันนี้จะชวนทุกท่านไปใช้เวลาในวันหยุดสำหรับการขยายพันธุ์กันครับผม เริ่มต้นจากต้นแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือลิ้นมังกรดาบเงิน การปักชำลิ้นมังกรดาบเงินนะครับ โดยใช้ใบไม่ค่อยจะได้ผลครับ เพราะว่ายังเป็นการขยายพันธุ์ที่มีโอกาสไปโดนส่วนที่สีเขียวนะครับ เราลองถอดกระถางดูแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ การขยายพันธุ์ในส่วนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะได้ผลดีจากการปักชำก็ตาม แต่ว่าในส่วนที่เขาขยายพันธุ์ขึ้นมาเนี่ย จากการแตกเซลล์หรือขยายเซลล์ออกมาเนี่ยนะครับ มันอาจจะไปโดนส่วนที่เป็นสีเขียว ก็เลยทำให้กลับไปเป็นเหมือนต้นแม่ ต้นเดิมของเขาเลยนะครับ ก่อนการกลายพันธุ์ก็คือลิ้นมังกรที่มีสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ผลเลยครับ ที่เราเห็นตรงนี้สี่ใบที่ตัดออกมาเป็นส่วนๆเนี่ย ก็กลับไปเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ เพราะว่าไปโดนเซลล์ที่มีสีเขียวนั่นเอง โอกาสที่เราจะได้ส่วนขาวเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับ ในขณะที่ต้นที่เราทำการแบ่งแยกหน่อนะครับ ก็จะได้สีขาวด่างแบบนี้สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่มือเย็นทำนะครับ ก็คือเราจะแบ่งแยกกอในส่วนของลิ้นมังกรดาบเงินนี่แหละ คือต้นเดียวเนี่ยถ้าเราเกิดเราปล่อยทิ้งไว้ลืมๆนะครับ สามสี่ เดือนเราก็จะได้ต้นใหม่แบบนี้เลย เราก็จะแบ่งแยกไปปลูกต่อนะครับ ซึ่งได้หลายต้นเลยครับ เริ่มต้นจากการถอดกระถางออกก่อนเลยนะครับ ใช้วิธีการดึงเลยนะครับ <coughs> ได้แล้ว เราก็จะเห็นว่าเขามีต้นหน่ออ่อนตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะยังไม่ย้าย เราจะฝากไปกับต้นแม่ก่อน เราจะไปเอาต้นที่พร้อมแล้วนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ก็ถ้ามีสองใบใหม่อย่างเงี้ยครับ เราก็จะเห็นรากเขาเดินดีพอสมควรเลย ผมจะทำให้ดูอย่างแรกเลยนะครับ คือไม่ต้องใช้มีด เราก็ใช้วิธีการหักเอาเลยครับ ก็จะไปดัดบริเวณส่วนที่เขาแทงออกมา แล้วก็เป็นรูปตัว L ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะไปดัดเอาละออกเลยครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้งอๆแบบนี้ แล้วก็ลงไปปลูกใหม่ครับเราก็เตรียมดินปลูกไว้ก่อนเลยนะครับ ดินปลูกก็ประกอบไปด้วยดินหนึ่งส่วน อินทรีย์วัตถุปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน ในวันนี้ที่พิเศษก็คือมือเย็นได้เจ้าเปลือกถั่วลิสงแห้งมานะครับ เราก็เอามาใส่ด้วยเพื่อทำให้วัสดุมันโปร่งขึ้น แล้วก็เติมหินภูเขาไฟเบอร์เล็กลงไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็จะทำให้ดินร่วนแล้วก็โปร่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็รองพื้นลงไปนะครับ ต่อมาแบบที่สองนะครับ เราจะใช้มีด ในการตัดนะครับ อันนี้คือแบบเดิม ที่เราได้รอยหักนะครับ แต่ถ้าเรากังวลว่าจะทำให้เกิดความเสียหายหรือต้นช้ำ ก็แนะนำว่าอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีแนว ของต้นที่เขางอกมาใหม่ เราก็ใช้มีดคมๆ เฉือนเข้าไปตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม เฉือนเลยครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ หุ้มพยายามเอารากหรือดินที่ติดมาด้วยนะครับ เอามาให้ได้มากที่สุดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ เราไปเตรียมวัสดุปลูก แล้วก็ปลูกลงในกระถางกันครับ ต้นที่สองผ่านไปครับ
Okay.
ต่อไปเราก็จะไปจัดการกับต้น สอง สาม และสี่นะครับ นะครับ เราก็ไปหัก แบบนี้เลยนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งต้นนะครับ หมุนอีกสักหน่อยนึง พยายามเบามือนะครับ เพราะเราไม่ต้องการให้ต้นแม่กับ ต้นน้องอ่อนๆเนี่ยช้ำนะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้ มีดนะครับ สืบไประหว่างแนวตรงนี้ นะครับ แล้วก็เฉือนออกมาแบบนี้เลย เล็งๆดูนะครับ จะเจอแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็เหมือนกัน เล็งๆลงไปนะครับ ผมพยายามจะหาสืบนิ้วลงไป แล้วก็เจอแล้วครับ เจอ เจอโคนต้นเขาอยู่ตรงนี้ ที่ชิดกับแม่นะครับ
Okay.
เราก็ใช้มีดแบบนี้นะครับ ลงไปเลยนะครับ ได้แล้ว แต่อย่าลึกลงไปนะครับ เดี๋ยวจะไปโดนโดนต้นน้องต้นอื่น เราก็ได้ออกมาแล้วต้นหนึ่งแบบนี้นะครับ พร้อมราก อ่ะ ก่อนที่เราจะไปปลูกสามต้นนี้ เราจะไปปลูกต้นแม่คืนก่อนครับ เราปลูกต้นแม่ลงในกระถางที่เล็กลงกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามีต้นน้องๆเขาออกไปเยอะแล้ว เราก็ลองดินลงไปนะครับ จากนั้นนำต้นแม่ลงไปในกระถางใหม่ครับ ค่อยๆเบามือนะครับ เราก็เติมดินลงไปนะครับ ก็จะได้ต้นใหม่อีกหลายต้นเลยนะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับดินเดิมเราก็เอาไปผสมกับดินที่ปลูกใหม่นะครับ เราก็จะเอาไว้ใช้ต่อนะครับ นี้เลย เดี๋ยวก็ผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับ จะใช้เป็นวัสดุปักชำเจ้าคล้าหลังแดงที่เราจะทำการปักชำด้วยครับ นั้นเราก็ผสมครับ ก็รดน้ำด้วยนะครับ สร้างความชุ่มชื่นก่อนจะนำไปปลูกเลี้ยงในช่วงแรก นำเขาไปวางในพื้นที่ร่มรำไรก่อนนะครับ แล้วสักสัปดาห์หนึ่ง เราค่อยขยับไปวางในพื้นที่รับแดดเช้า และหลังจากนั้นอีกสัปดาห์หนึ่ง เราก็ค่อยนำเขาไปวางในพื้นที่ที่รับแดด อาจจะเป็นถึง สิบโมงเช้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีกสัปดาห์หนึ่งตั้งตัวได้แล้วรากเดินได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ไปนำเขาไปวางในพื้นที่ได้รับแดดเต็มวัน ก็จะแตกหน่อแตกกอเติบโตให้เราได้เห็นอย่างชื่นใจเลยครับ สำหรับท่านที่ปลูกลิ้นมังกรดาบเงินนะครับ แล้วพอต้นแม่เขามีอายุเยอะๆเนี่ยเป็นธรรมชาติของเขาเลยนะครับ ที่จะมีใบโค้งลงแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้ตัวเขาเองมี ใบที่แข็งตั้งขึ้นเนี่ยก็ต้องเริ่มเลี้ยงในพื้นที่ได้รับแดด โดยเฉพาะแดดจัดเต็มวันนะครับ ก็จะทำให้ใบตั้งตรงได้มากเลย แต่เนื่องจากว่าพื้นที่ของผมมี ปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็คือเราไม่สามารถจะจัดสรรพื้นที่แดดเต็มวันให้เขาได้ ก็ได้รับแดดเพียงแค่ครึ่งวัน เพราะฉะนั้นใบโค้งจะเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับ ใบโค้งหรือปลกลง เราก็สามารถจะแก้ปัญหาเขาได้นะครับ ก็โดยใช้วิธีการปักไม้ค้ำยันแบบนี้แหละ แล้วก็รวบใบเขาไว้ด้วยกัน แบบนี้เลยนะครับ ก็ยังทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสง แล้วก็ ไม่เปลืองพื้นที่ สำหรับต้นไม้อื่นๆนะครับ แล้วก็มัดเขาไว้ แบบนี้เลย นะครับ เรียบร้อยครับ แต่ถ้าให้จะให้ดีก็คือนำเข้าไปวางในพื้นที่รับแดดเต็มวันนะครับ ชื่นชอบมากๆ ลักษณะอย่างหนึ่งของคล้าหลังแดงนะครับ ก็คือเมื่อต้นเขามีอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ต้นที่ออกดอกไปแล้วเนี่ย ส่วนกิ่งก้านนะครับ ก็จะเริ่มจะ โน้ม แล้วก็ถ้าเขาแตะดินเนี่ยเขาก็จะ ขยายพันธุ์ต่อไปได้นะครับ นี่ก็คือส่วนที่เราจะตัดไปปักชำได้ต้นใหม่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีราก แล้วก็มีมีร่องรอยของเจ้าเพลี้ยแทรกๆอยู่นะครับ เพลี้ยแป้ง เราจะตัดกิ่งส่วนเนี้ยไปทำการขยายพันธุ์กันครับ ได้แล้วนะหนึ่งกิ่ง จะเอาไป ขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ อยากให้ทุกท่านดูตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้จริงๆก็สามารถจะ เอาไป ขยายพันธุ์ได้ เพราะว่าเริ่มจะมีจุดรากที่จะงอกออกมาแล้วนะครับ แต่แนะนำว่าให้เห็นจุดสีน้ำตาลแบบนี้ก่อน แบบนี้แบบนี้ นะครับ แล้วก็มีรากออกมา จุดสีน้ำตาลแล้วก็มี รากออกมาก่อน ถึงจะเหมาะกับการนำไปขยายพันธุ์นะครับ ทำง่ายๆเลยครับ แล้วก็เติมดินปลูก เราใช้เป็นดินปลูกเลยนะครับ เราจะไม่ใช้เป็นวัสดุปักชำก็คือวัสดุปลูกที่เราใช้ปรุงไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็แหวกแหวกเขาสักนิดนึง แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปหักกิ่งนี้ออกเป็นสองกิ่งหรือสองต้นนะครับ แล้วเราก็ปลูกเขาลงไปแบบนี้เลยครับ เราก็กลบดินครับ เท่านี้พอนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
Okay.
สำหรับตัวนี้เราก็เด็ดใบออกนิดนึง เพื่อให้ต้นเขาตั้งตรงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเติมดินปลูก ลงในกระถาง แบบนี้ แล้วเหมือนเดิมครับ ก็แหวกเขาลงไป แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วางลงไปแบบนี้ กลบครับ เติมดินลงไปอีกสักหน่อยนึง ต้นที่สองผ่านไปครับ สำหรับต้นนี้ สำหรับต้นนี้เราจะเอาต้นนี้เก็บไว้นะครับ จะไม่หัก เพราะว่าเขาไม่ใช่ ไม่ใช่กาบใบที่ไม่มียอด แต่เป็นส่วนที่มียอดอยู่ข้างในด้วยนะครับ เราก็ต้องรวบไปด้วยกัน แล้วก็ปลูกลงไปแบบนี้เลยนะครับเติมดินครับ
Okay.
แหวกครับ แล้วก็กดลงไปแบบนี้ครับ เติมดินอีกหน่อยครับผม เรียบร้อยครับ เราก็รดน้ำลงไปนะครับ สร้างความชุ่มชื้นให้กับต้นที่ปลูกใหม่ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปวางไว้ในพื้นที่ร่มลมแรงก่อนนะครับ โดยเฉพาะอย่างคล้าหลังแดงเนี่ยเรานำไปฝากไว้ใกล้ๆใต้ต้นแม่ได้เลยนะครับ จะได้สภาพแวดล้อมที่คล้ายคลึงกัน แต่จริงๆแล้วคล้าหลังแดงเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะครับ สามารถปลูกในพื้นที่ได้รับแดดจัดเต็มวันได้เลย แต่เนื่องจากว่าผมปลูกเลี้ยงไว้ในพื้นที่ได้รับแดดครึ่งวันนะครับ ก็อยู่ได้เช่นเดียวกัน อ่าเรียบร้อยสำหรับวันหยุดสงกรานต์นี้นะครับถ้าหากทุกท่านไม่ได้ไปไหนหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจในการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะครับพาครอบครัว ไปทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับกลับมาใช้ชีวิตในสวน ที่อยู่กับต้นไม้ที่เรารักนะครับแล้วก็เริ่มมองหาต้นไม้ที่รอการช่วยเหลือของเราในการขยายพันธุ์นะครับก็จะได้หลากหลายต้นเลยแล้วก็จะได้มีต้นไม้ไว้แจกกับญาติพี่น้องเราด้วยนะครับในคราวต่อๆไปแต่วันนี้มือเย็นสตูดิโอและต้นไม้หลายๆชนิดก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาเยี่ยมเยือนมือเย็นเป็นครั้งแรกนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ด้วยนะครับและถ้าท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆของมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับสาระดีๆในวันนี้มือเย็นสตูดิโอและแอปพลายเคมผู้นำด้านชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืชขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ